สวัสดีครับ มาติดตามการอัปเดตเหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ อันดับที่หนึ่ง ประเทศเวียดนาม ห้าสิบแปด เหรียญทอง ห้าสิบเจ็ด เหรียญเงิน เจ็ดสิบสอง เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่สอง กัมพูชา ห้าสิบหก เหรียญทอง สี่สิบสี่ เหรียญเงิน ห้าสิบสี่ เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญ อันดับที่สาม ไทย ห้าสิบสี่ เหรียญทอง สามสิบเก้า เหรียญเงิน ห้าสิบแปด เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ อันดับที่สี่ อินโดนีเซีย สี่สิบสอง เหรียญทอง สามสิบสี่ เหรียญเงิน ห้าสิบแปด เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหรียญ อันดับที่ห้า สิงคโปร์ สามสิบหก เหรียญทอง ยี่สิบแปด เหรียญเงิน สามสิบสาม เหรียญทองแดง รวมเป็น เก้าสิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่หก ฟิลิปปินส์ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง ห้าสิบเอ็ด เหรียญเงิน หกสิบห้า เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญ อันดับที่เจ็ด มาเลเซีย ยี่สิบสี่ เหรียญทอง สามสิบเอ็ด เหรียญเงิน ห้าสิบ เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยห้า เหรียญ อันดับที่แปด เมียนมา สิบสี่ เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงิน สามสิบแปด เหรียญทองแดง รวมเป็น หกสิบห้า เหรียญ อันดับที่เก้า ลาว หก เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน สามสิบเก้า เหรียญทองแดง รวมเป็น ห้าสิบเก้า เหรียญ อันดับที่สิบ บรูไน หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง รวมเป็น หก เหรียญ อันดับที่สิบเอ็ด ติมอร์เลสเต้ สอง เหรียญทองแดง รวมเป็น สอง เหรียญ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ